สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวน้ำกะสิมาเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะอาหารแลงเราเนาะพี่น้องชั่วไก่ โอ้ยหม้อก็หมุน ชั่วไก่สาวน้ำเนาะสาวน้ำสิเฮ็ดเป็นชิ้นๆๆจะบ่ฉีกละเอียดเนาะ ตอนนี้เราก็ นำเครื่องปรุงลงไปเลย เป็นข้าวคั่วเนาะพี่น้อง ข้าวคั่ว แล้วก็ พริกป่น ตามมาด้วยผงนัวเราเนาะพี่น้องเนาะ ลองคนเลคนเลเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง อ้าวหม้อเลื่อนแล้ว น้ำปลาลง น้ำปลาลงนิดนึง เดี๋ยวมันสิเค็มเนาะพี่น้องเนาะ คั่วหกเนาะพี่น้องตอนต้มก็บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งดอก คั่วมันแคบแล้วมันรก สนามก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องตอนสนาม สิทำการซั่วนี่แหละเนาะพี่น้อง ดูสีสันโอ้โหแดงอองตอง อืม เติมข้าวคั่วลงไปอีกหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลาอีกหน่อยนึงอืมกระเด็นกระดอน ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องอาหารแลงเรามื้อนี้ บ่ยุ่งยากเนาะทำง่ายๆ อื้อหือ แล้วก็ผักลงไปเลย ผักก็สิมีผักแพรวเนาะพี่น้องเนาะต้นหอมผักชี เฮ็ดง่ายๆสไตล์ บ้านๆแต่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่ลงไปเลยพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงนำสนามพี่น้องได้แรงน้องกินแลง หมอมีผู้จับให้เนาะพี่น้อง เอ้า คนหลายกับหมอสิ วิ่งหนีแหละ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ง่ายๆแต่แซ่บจ้า อืม แซ่บนัว ผักลงแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องสีสัน น่ากินบ่ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกันกับสนามเนาะ ก็มีเวลาก็สิแวบๆวับๆมาในเด้อเนาะพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้สนามงานยุ่งหลายพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเวลาสิได้เข้าครัว มื้อนี้ก็สิเงียบๆก็เลยได้มีเวลาแวบเข้ามาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งตอนต้ม เนื่องจากว่า บ่สะดวก <laughs> งานมันก็ยุ่งเนาะก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งตอนทำซุป ซั่วไก่แบบบ้านๆนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่แซ่บ คลิปนี้สาวน้ำก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเงินไหลนองทองไหลเข้า ร่ำรวยทรัพย์ร่ำรวยโชค มีความสุขกันทุกๆคนเด้อจ้ะมีเวลาสิมาหาเมนูแซ่บๆเนาะฝากพี่ฝากน้องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวน้ำนี่เด้ออย่าถิ่มอย่าปะเด้อจ้าบายพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง